ต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมมีกฎข้อควรทำกับข้อที่ไม่ควรทำที่บอกกับเพื่อนๆไปแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาบอกกับเพื่อนๆอีกว่าตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามาเนี่ยผมเริ่มสนใจตลาดนาฬิกาและเริ่มเข้ามาสู่ตลาดนาฬิกา ในฐานะนักสะสมจริงๆผมไม่ได้เป็นนักลงทุนนะฮะผมเป็นนักสะสม ตั้งแต่ปี 1997 แต่นี่ 1997 จนถึงทุกวันนี้เนี่ย 2024 เนี่ยมันผ่านมา 30 ปีแล้วมั้งถึงไหมมันผ่านอะไรมาเยอะครับสิ่งที่ผมเจออยู่ก็คือสุดตกสุดตกผมเจอมาหลายเคสแล้วครับนาฬิกาที่เพื่อนๆคิดว่าดีในวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องดีในอนาคตผมต้องขอโทษเพื่อนๆที่เป็นแฟนของ Panerai ด้วยนะฮะวันนี้ขอยกเป็นตัวอย่าง Panerai เนี่ยเคยมีอยู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเคย peak ไปถึงจุดหนึ่งแล้ววันดีคืนดีความ นิยมก็เสื่อมสลายแล้วมันก็ตกพอความนิยมมันตกถึงจุดหนึ่งเนี่ย Panerai กลายเป็นภาษาคนเล่นหุ้นเรียกว่า junk bond คือหุ้นที่มัน ไม่มีใครเอามันก็ตกราคาที่มันตกแล้วมันก็ตกอีกราคาที่มันตกแล้วมันก็ตกอีกปี 2023 เป็นต้นมาเนี่ยนะปีนี้ 2024 ปี 2023 เป็นต้นมาเริ่มเห็นคนเริ่มกลับมาเล่น Panerai บ้างแล้วนะฮะถึงแม้ว่าราคามันก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่เริ่มมีคนมาเล่นเมื่อมีคนเริ่มมาเล่นเนี่ยราคามันก็จะไม่ลงเยอะละมันอาจจะผงกหัวขึ้นนะครับแต่นี่คือจุดที่ผมบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆซื้อนาฬิกาเพื่อการเก็งกำไรจริงๆ ตรงนี้ต้องดูให้แม่น เหมือนเล่นหุ้นครับถ้าเผื่อกระแสมันเริ่มตกต้องอย่าเสียดายต้องทิ้งไม่ฉะนั้นเราจะเจ็บหนักนอกจากว่าเรามีเงินก้อนโต เรามีเงินเย็นเย็นเย็นมากๆเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในอนาคตอันใกล้ ดังนั้นอันนั้นเราถือไปได้เลยยาวๆไม่มีปัญหาอะไรถ้าเพื่อนๆมีเงินอยู่ในกระเป๋าไม่มาก และเงินก้อนนี้เนี่ย มันไปติดในข้อห้ามที่ผมพูดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเราเอาเงินออมเนี่ยมาใส่อยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วถึงเวลาเราต้องใช้เราจำเป็นต้องขาย พอสินทรัพย์มันตกถึงจุดหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะขายลงไหมมันก็กลายเป็นว่าเราจะทำยังไงกับตรงนี้นั้นผมถึงบอกกับเพื่อนๆว่ากฎ3ข้อ ควรและไม่ควรของผมเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย เพื่อนๆลองเอามาไต่ตรองดู ถ้าเราไต่ตรองดูแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าผมพูดแล้วสมเหตุสมผล แล้วเราอยากจะลองลงทุนในตลาดนาฬิกาดูผมบอกกับเพื่อนๆว่า บางตัวผลตอบแทนดีมากครับบางตัวผลตอบแทนเฉยๆครับ บางตัวผลตอบแทนไม่มีครับคำว่าผลตอบแทนไม่มีผมยกตัวอย่างตัวผมเองง่ายๆนาฬิกาที่ผมซื้อเมื่อ ปี 1997 นะฮะผมซื้อวินาทีนั้น 2,000 เพื่อนๆบอกมีนาฬิกา 2,000 บาทด้วยมีครับโอเมก้าด้วยนะครับ ผมซื้อมา 2,000 ทุกวันนี้เนี่ยมันขายได้เท่าไหร่มันขายได้หมื่นนิดๆกำไรไหมกำไรครับ 5 เท่าแน่เพื่อนๆบอก 2,000 วันนั้น 10,000 วันนี้ใครใหญ่กว่ากันครับ 20 กว่าปีที่แล้วเงิน 2,000 อาจจะใหญ่กว่า 10,000 บาทในปีนี้เพราะอะไรฮะเพราะ 2,000 บาท ของที่เราสามารถจะซื้อได้ มันมากกว่า 10,000 บาท ทุกวันนี้เพื่อนๆลองทบทวนดูว่าจริงหรือไม่จริงเพื่อนๆเคยกินก๋วยเตี๋ยวไหมฮะก๋วยเตี๋ยวบ้านเราตอนนี้เนี่ย50 ถึง 60 บาทถามว่าชามเดียวอิ่มไหมฮะถ้ามันไม่อิ่มเราทำไงฮะคนไทยเราเป็นชาติที่พิเศษฮะไม่อิ่มทำไงฮะข้าวเปล่า1จานประกบอิ่ม60 บาทอิ่ม แต่ผมถามว่า ก๋วยเตี๋ยวคือเส้น ข้าว ก็คือคาร์โบไฮเดรตเหมือนกับเส้น กินแต่แป้ง ไม่มีเนื้อไม่มีผักเอาน้ำซุปราดกินเพื่ออิ่ม มีคุณภาพไหมฮะ ไม่มียุคที่ผมซื้อนาฬิกา 2,000 บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ30 บาทแต่30 บาทนั้นเกือบอิ่มแล้วครับปริมาณมันต่างกันดังนั้น30 บาทในอดีตเทียบกับ60 บาทในปัจจุบันผมว่า30 บาทในอดีตยังมีคุณภาพมากกว่าทุกวันนี้30 บาทในอดีต เส้นก็เยอะลูกชิ้นก็เยอะนะกินเส้นกินน้ำซุปกินลูกชิ้นเกือบอิ่มผมใช้คำว่าเกือบอิ่มนะฮะแต่จะกินอีกชามนึงไหวไหมกินไม่ไหวละนั้นเราก็จบแค่นั้น30 บาทอิ่มทุกวันนี้50 บาทอิ่มไหมไม่อิ่มถ้าเราอยากได้คุณภาพเหมือนกับเมื่อสมัยนาฬิกา 2,000 บาทเรากิน2ชาม 2ชามคือ100 บาทดังนั้นมันต่างกันเท่าไหมต่างกัน3เท่าละแต่ต่างกัน3เท่านี่มันยังไม่น่ากลัวสิ่งที่มันน่ากลัวก็คืออื่นๆล่ะครับ กินไหมฮะเครื่องดื่มกินไหมฮะเป๊ปซี่ เป๊ปซี่สมัยก่อนราคาเท่าไหร่ฮะเป๊ปซี่สมัยนี้ราคาเท่าไหร่ฮะเคยเอาพวกนี้มาเป็น index ไหมฮะ ถ้าเราไม่เคยเอามาม่าแล้วกันครับมาม่าในอดีตซองเท่าไหร่มาม่าปัจจุบันซองเท่าไหร่มาม่าคือ index ของคนจนคือตัววัด ว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นยังไงงั้นถ้าเพื่อนๆเอาทุกอย่างทุกมวลมาประมวลกันเนี่ยสินค้าบางอย่างเราจะมีความรู้สึกว่าเราซื้อเมื่ออดีตจนถึงทุกวันนี้เนี่ยราคามันแทบไม่ขยับเลยหรือมันขยับก็ขยับนิดเดียว มันคุ้มไหมมันไม่คุ้มแต่สินค้าบางอย่างเราซื้อในอดีตราคาตัวหนึ่ง ขายในปัจจุบันเทียบกับเงินเฟ้อแล้วมันก็ เจ้าแต่สินค้าบางตัวซื้อในอดีตกับซื้อในปัจจุบันแน่นอน โอ้ส่วนต่างมันเยอะมันเยอะกว่าเงินเฟ้อนั่นก็คือกำไรถูกไหมฮะแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อแล้วใส่อย่างผมซื้อมาแล้วผมใส่อีก10 ปีข้างหน้าสมมติผมซื้อมา100,000อีก10 ปีข้างหน้าผมก็ขาย100,000ถ้าเทียบตามเงินเฟ้อผมขาดทุนแต่ถ้าเทียบกับฟังก์ชันที่ผมใช้เขาเข้าตลาดเข้าสู่สังคม มา10 ปีแล้ว ทุกคนเห็นผมใส่นาฬิกาเรือนนี้ ก็บอกว่าเฮ้ยนาฬิกามันสวยนะ เราได้คุยกันเรื่องนี้เราได้ใส่เราได้ enjoy กับมัน นี่คือ จุดที่มัน peak ครับ แต่ถ้าสมัยอีก10ปีข้างหน้าเรือนนี้เนี่ยผมขายได้ 200,000 ผมจะดีใจละเฮ้ย เราทั้งซื้อมาเราได้ใส่เสร็จได้ขายก็ยังกำไรโอ้ยมันดีมากเลยแต่ถ้า100,000ในวันนี้ อีก10ปีข้างหน้าผมขายได้ 500,000ล่ะโอ้โหโคตร happy เลยกลายเป็นว่าผมสามารถจะเอาตัวนี้เนี่ยเป็นสินทรัพย์เป็นมรดกถ่ายทอดให้กับ ลูกผมได้เลย มันไม่ดีเหรอโอ้มันดีมากแต่มันอยู่ที่เราครับถ้าเพื่อนๆซื้อนาฬิกาเพื่อการเก็งกำไร เพียงเท่านั้นซื้อมาเราต้องเก็บอยู่ในเซฟเราไม่ได้เอามันมา enjoy ซื้อแต่นาฬิกาที่นิยมเท่านั้นทั้งรุ่นทั้งยี่ห้อนาฬิกาที่เขาไม่ฮิตห้ามซื้อเด็ดขาด กฎข้อห้ามข้อสุดท้าย นาฬิกาที่เขาไม่ฮิตห้ามซื้อเด็ดขาดถ้าเราซื้อเพื่อการเก็งกำไรนะครับแต่ถ้าเราซื้อเพื่อเราจะใส่อนาคตจะกำไรจะขาดทุนก็ค่อยไปว่ากันอีกทีซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วเราก็จะ happy เพราะเราได้ใส่ ใส่เสร็จในอนาคตถ้าเราอยากจะขายต่อให้มันขายแล้วมันก็เท่ากับราคาปัจจุบันหรือไม่ก็ต่ำกว่านิดหน่อย เราใส่แล้วสินค้าเขาเหมือนกับ fulfill หน้าที่ของเขาหน้าที่หลักของเขาแล้ว ดังนั้นผมก็บอกกับเพื่อนๆว่าถึงแม้ว่า3ตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดถึงเรื่องการเก็งกำไรนาฬิกาก็ตาม แต่ท่านเพื่อนๆซื้อนาฬิกามาเพราะเป็นคนนิยมชมชอบในนาฬิกาอยู่แล้วเราซื้อนาฬิกามาใส่เสร็จแล้วเรา อาจจะขายต่อในอนาคตจะกำไรมากกำไรน้อยมันก็คือกำไรทั้งนั้นเพราะนอกจาก กำไรทางด้านเงินทองแล้ว เรายังกำไรใส่ด้วยนะครับและนี่ก็คือ3ตอนมหากาพย์ SSC Watch Talk ของผมนะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งแยกได้ว่าเราจะลงทุนกันยังไงดีไปก่อนนะครับสวัสดีครับ